กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PPAGAMER นะครับผม วันนี้ฮะผมจะมาเล่นเกม Dead by Daylight เราจะมาเล่นเจ้า Trapper ตัวนี้นั่นเองครับผมนั่นนี่ ซึ่งวันนี้เนี่ย add-on ผมที่ผมจะเอาไปก็คือสปริงแข็งครับผม ก็คือกับดักหมีจะ reset หลังจากผู้รอดชีวิตนี้หลุดออกไปสองวินาทีนะ แล้วก็สปริงครับผมสปริงเปื้อนเลือด เวลามีผู้รอดชีวิตมา แบบว่า set trap เราอะเขาจะเจ็บเองนั่นเองครับผมนะ ส่วน perk ก็จะเอาไปประมาณนี้เลยนะ มี No One กั้นเครื่องแล้วก็ ของดีเก็บไว้ทีหลังใช้เลือดไว้นั่นแหละ แล้วก็ทืบไว้นั่นเอง โอเค จะเป็นยังไงเราไปชมกันในเกมเลยดีกว่าครับผม ว้าว วิหารแห่งการชำระมลทิน งั้นๆแหละ เราต้องวางแท็บก่อนนะฮะ เพราะว่าเซอร์นะชอบวิ่งมานะ วิ่งไปจุก set trap ยับยับ โอเค อ้าวเขาปลดแท็บผมเขาเจ็บเองเห็นไหม อยู่ไหนเอ่ยเจอแล้วเดี๋ยวไว้มีแถบนะข้างหน้านะ เรียบร้อยครับ เออเอาเสาไหนดีเสาโน้นนะกัน อืม ไม่ไงหนึ่งคนหนึ่งเครื่อง กลางแถบ เขาน่าจะปั่นแค่ตรงโน้นนะผมว่า น่าจะนะ เออ แล้วใครปั่นตรงนี้เอ่ยเฟิงหมินสวัสดีครับ ไม่มองอะไรเลย แต่ห้องวีมาอยู่ตรงนี้ไง ปั่นไฟเพลินไงก็โดนไปดี อะไรคือการที่ปั่นไฟแล้วก็ไม่ดูอะไรเลย คนนั้นเฟสสองนะ เราคุ้มนะครับผมเขาเฟสสองนะ เวลามีคนปลดแถบเราเขาก็จะเจ็บเองนะครับผม เพราะมันคือพลังของแอดออนแดงยังไงเราสวัสดีครับ หลงดินใหม่นะเมื่อกี้ เพราะว่าไม่หน่อยอะ ฮัลโหลแค่ สวัสดีเฟิร์กหญิง มาครับผมถือไฟฉายเหรอเราอะ มาลงข้างล่างเลยละกัน อืม อย่าหลุดนะ โอ้ หลุดแน่ๆอย่างทรงเนี่ย แล้วเขาอยู่ใต้ดินกันเต็มเลยนะ แล้วผมตามไง ผมว่าไม่ละผมว่าแขวนตรงนี้เลยดีกว่า นี่ไง เฮ้ยเรือไฟเปล่าครับ แค่สองเครื่องเองเหรอ ปั่นเร็วเกินปุยมุ้ย อย่างว่าแหละครับมันเดินดินนะ เดินดินกินข้าวเปลือกนะแทปเปอร์ เนียนเนียนกริป เฮ้ย อ๋อ ตายยากเฉยเลย อะไรครับเนี่ย อืม มาแขวนเลย ปั่นเร็วเหรอไฟอะฮะ ตาย เพราะว่าผมฆ่าสี่ไม่น่าได้นะ ผมดูทรงละ แล้วทำไมแอดออนม่วงผมมันแถบผมมันไม่กลางเองวะ มันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆอะไรวะทุกคน ปั่นไฟเพลินๆนี่นะ วางแถบต่อหน้าเลย เอาเดี๋ยว เออมันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะ เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะ ใช้เลือดไวไง <laughs> ตายยากเฉย เอาโลกโลกนะ โลกนะ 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 อ่า ปลดแถบผมก็เจ็บเองสิครับ ฮัลโหล อืม นี่ไง โดน ยังจะปั่นไฟกันเพลินอีกเนาะ ยังจะปั่นไฟกันเพลิน เออ อยู่ไหนวะ โอเคผมเราเซตแท็บยับๆเลยนะ ถ้าเขาปั่นเครื่องนู้นมันก็จะเหลือสองเครื่องนี้ครับผมทำให้เราคุมโซนได้ง่ายนะ ใช่เขาเขาปั่นเครื่องนี้ครับผม แล้วเขากำลังปั่นอยู่ด้วย แล้วก็เป็นฟงหมินคนเดิม คนที่ปั่นไฟแล้วก็ไม่ดูหลัง คนนี้คนเดิม เอ้ย ผมไล่เอด้าเลยนะ อะไรโอ้ยมีอะไรเนี่ย บอลโล่เหรอ ปล่อยไปกัน คือเครื่องนี้ก่อนจะเสร็จละ ผมเห็นแล้วนะ เขาวิ่งไปตรงนู้น แต่จะปั่นให้ไล่เลยเนาะ มันก็เอาจนเสร็จนะ คนนี้มันวิ่งฉีกว่ะ โอเคครับผมเรามันก็เหลืออยู่สามเครื่องตรงนี้เราก็เดินเช็คดูได้นะว่าเขาปั่นหรือเปล่าเพราะมันเหลือเครื่องเดียวไง แต่ทุกคนอย่าลืมครับผมมีไพ่ตายอยู่นะถ้ามันเขาปั่นครบอะ มีคนมาแตะแสดงว่าน่าจะ โอเคผมเห็นรอยเท้าละ ผมเห็นแล้วไง ก็เป็นเฟิงหมินคนเดิม เขาเป็นเหยื่อนะเขาเวลาเราตีแล้วแบบใช้เลือดไวเราลดอะ อืมมีตายยาก แถบนะข้างหน้านะ โหวิ่งไม่ดูหลังเลยอ่ะ เขาน่าจะอยู่เครื่องนู้นนะครับผมว่า ไม่เดี๋ยว ยังเหลือเอด้าอยู่เหรอ งั้นเราแขวนเลยแล้วกัน ผมนึกว่าเหลือสองคนนะ ถ้ายังมีเอด้าผมว่าน่าจะอยู่เครื่องนี้ครับ โอ้ เอาจนเสร็จไง โอ้โหวิ่งไปสักไกลเลย เฮ้ยเอด้ามีลูกเองเหรอ โอ้โหวิ่งวนยับยับ <laughs> เปิดประตูออกยับยับแบบชิวๆ ผมพยายามวิ่งตามไปตรงประตูเขาวิ่งไปตรงประตูเพราะว่าเขาเปิดแล้วแหละ นั่นไงผมดูซองและค่าสองครับผม โอเคผมค่าสามก็ได้นะ จริงเราน่าจะเอาเอด้าไปแขวนก่อนนะเพราะว่าเขามีลูกเอง โอเคเขาออกไปแล้วไม่เป็นไรครับผมค่าสามถือว่าชนะนะ ค่าสองเสมอค่าหนึ่งแพ้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูแต้มกันก่อนเราจะแต้มกันเท่าไหร่ โอ้โหได้แต้มไปสองหมื่น ถามจริงเนี่ย ว้าวโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะผมไว้เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามดิ่งด้วยนะครับผมนะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับผมโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้บ๊ายบายครับ